อันนี้อ่านว่าอะไรคะ นี่ไปไหนคะเนี่ย
อะไรเลย
เลิศเลิศอยู่อังกฤษมานานไง
ใช่สำเนียงเป็นซีสัน
ได้
มี S ด้วยนะเธอ คล้ายๆว่าสัน คล้ายกัน
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เขาค้อค่ะ
ใช่ คือเรามาพักที่ The Blue Sky Resort นะคะ รู้สึกว่าเหมือนในวังมาก
แบบเหมาะกับพี่มิลินมากเลยนะคะในวังจริงเหรอ
เหมาะกับเขาด้วย เออเป็นคนรับใช้
อ่าเราต้องอยู่ อ๋อ ก็ตอนแรกก็บอกเราต้องอยู่คู่กันอะไรแบบนี้เออ
เออ อ่านั่นแหละ
ไหนยืนดิ ยืนค่ะ
ให้ดูชุด
ยืน
ให้ดูชุดใช่ไหม
นี่
เออ
มาธีมเดียวกันนะคะ
ใช่ อันนี้ลายอะไรวะ
อ่า ลายหมา
ไม่ใช่ เสือโคร่งเออ
เออเสือโคร่งเสือโคร่ง
แล้วก็ยังไงคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวเช้าจริงๆเรามาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าอาการมันก็แห้งนิดนึง
ใช่ค่ะ อืม
<laughs> ไม่ได้ทำงานทำการเลยค่ะ
ใช่วันนี้นะคะเราจะพาไปดูห้องอาหารที่ The Blue Sky ค่ะคือแบบสถานที่ที่นี่คือแบบกว้างมาก
ใช่ คือต้องใช้แบบรถอะในการเดินทางนะคะ
เออ
เพราะว่าถ้าเดินไปคือมันไกลมากอะ
อืมร้อยกิโล
เออร้อยเมตร
เออร้อย
ร้อยกิโลจะไปไหนวะลำพูนเหรอ
ลำพูน
โอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูเนาะว่ามันสวยยังไงไปเดินไปดูค่ะ
อืม มาค่ะทุกคน
เนี่ยนี่คือในอาคารที่พักนะคะทุกคน แล้วดูดิออกมา
โอ้ยหนาวค่ะ
หนาวมาก หนาวจริงๆนะ บรรยากาศกี่องศาสิบประมาณสิบอะ
เจ็ดสิบสามอะไรแบบเนี้ยเออคือหนาวมาก
เออ แล้วดูดิ คือมันเหมือนวังมากเลยนะทุกคน
ดูให้ดูบรรยากาศโอ้โห
ดูดิป่ะ งั้นเดี๋ยวเรารอรถมารับนะคะ เพื่อจะไปห้องอาหารมุมนู้น
อืม
คือแบบไกลมาก
ใช่เดี๋ยววันนี้จะพาใช้ชีวิตในวังหนึ่งวันโอเคไหม
ได้
เออไปไปกินข้าวก่อนหิวแล้วค่ะ
โอเค โอเคป่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งรถมา
ใช่
ดูดีนะทุกคน
ดูดีมากอะแบบชมวังอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน
เออแล้วบรรยากาศข้างทางดูดิ มีสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
เออดูดูดูอันนี้มันรถเธอฝั่งนี้
เออ ฝั่งนี้ค่ะเป็นสวนดอกไม้
โอเค
เออดูดิฝั่งนู้นเป็นแบบในวังเหมือน
เออ
ปราสาทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ประสาทเหมือนพี่แจงนะคะ
ไม่ใช่อันนั้นโรคประสาทค่ะ
อ๋อ
<laughs> ดูดิ คือถ้าเราเดินมาก็คือแบบเหนื่อยแล้วอะ
เออโอเคปะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารกันเลยค่ะ
เดินมา จ้ะ
ห้องอาหารสิ
อืม
เออ
ไปทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในห้องอาหารแล้ว
เดี๋ยวทำไมทำหน้าเหนื่อยขนาดนั้น
เดินขึ้นบันไดเฉยๆเนี่ย
คือแบบมันกว้างจริงๆทุกคนแล้วก็แบบอาหารเยอะมาก
หลากหลายสไตล์มาก มีทั้งอาหารไท่ยฝรั่งนะคะ
ใช
ผลไม้เนาะ ชากาแฟมีหมดนะคะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
นี่ทุกคนคืออาหารดูดีมากอะ
เออเป็นอะไรข้าวต้ม
ข้าวต้ม
แล้วก็มีพวกแบบกับแกล้ม
ไม่ใช่เฮ้ยเราเจอใครไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่หรือเปล่า ฮัลโหล สวัสดียามเช้า
เป็นธีมเป็นธีม
เออ เดี๋ยวให้พี่กวางตักข้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ
พวกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย
เอออาหารฝรั่งนะคะ นี่
เฮ้ยพี่แจงชอบกิน
กินอะไรคะ
สปาเกตตี้
เออ เดี๋ยวเรามากินเนาะ
โอเค
ไปะเดี๋ยวเราไปตักอาหารก่อน มาดูกันค่ะว่าข้างในร้าน เออ ไม่ใช่ ข้างในร้านว่าข้างในห้องอาหารจะมีอะไรบ้าง
มัน คือมันเป็นมันเป็นห้องอาหารด้วยแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะคะตอนกลางคืนเนาะ
เออ ค่ะ
โอเคปะ
ไปตักกันค่ะ
นั่งกินอาหารเช้าในโต๊ะอาหารที่บ้าน
ราชวังโอ้ อาหารที่บ้านเหรอคะอ่ะ
วันนี้ก็อยู่กับพี่กวางพี่อายนะคะ
นี่
นี่โต๊ะอาหารที่บ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เข้ากันมากเลยนะ
ใช่ไหม อันนี้ธีมเดียวกัน
มาเป็นธีมเหรอะคะ
คิดมาจากบ้านเลย
ใช่
ธีมเสือธีมป่า
ธีมป่าค่ะ
เสือโคร่ง
เสือโคร่ง อันนี้แบบหมานะเนี่ย หมาโคร่งเนี่ย อ่ะไปะเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่าค่ะหน้าเหมือนอร่อยมากอะน้ำจงน้ำจิ้มอะไรก็ไม่เอามา
ได้ วันนี้ แต่วันนี้เริ่มกินได้แล้วไง
เออ อาการดีขึ้นใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ป่วยบ่อย
ป่วยบ่อยมาก ทุกคลิปเลยป่วย
กินข้าว
โอเคกินข้าวกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะคะ อิ่มมาก
ใช่จุกไปเลยนะคะโอเคไปเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปถ่ายรูปนะคะ
เออ ใช่
ไปดูวิวข้างนอกกันว่ามันจะสวยขนาดไหน
หนาว <laughs> ก็คือมองทางว่างนะคะ
เออไม่เคยจะมองทางเลย
เออ
คือคนเยอะมากอ่ะ
คนเยอะมาก เนี่ยเห็นปะวันหยุดเขาก็จะมาเที่ยว ดูชุดของพี่แจงค่ะทุกคน ทำไมเลิศอะชุดเลิศมากวันนี้
ใช่ไหม
ใช่
สมกับเป็นเฮียไง
เออเฮียมากปะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในสวนที่บ้านของเราเองค่ะ
เดี๋ยวพูดไปเรื่อยนะจ๊ะไปเดี๋ยวไปดูข้างในสวนดีกว่า
เออมาค่ะ ตามมาค่ะทุกคน
เจอใครวะ
เจอใครเนี่ย
ใครอีกแล้วอ่ะคุณคุณ
เธอมากับฉัน
อ๋อเหรอ
กลับยังไงจะกลับยังไง
ทุกคน
หนาวค่ะ
ดาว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 
ดูดิ
หนาวจน
ดูมือดูมือคือซีดมากอ่ะตอนเนี้ย
ไปมาดูในสวนค่ะ
นี่นะคะเราก็จะปลูกพวกผักที่กินได้พวกผักกาด
ผักกับลาบเนี่ย
ผักกาดดีว่ะโหระพา
โหระพาอย่างเงี้ยผัดกะเพราอย่างเงี้ย
อันนี้อ่านว่าอะไรคะนี่ไปไหนคะเนี่ย
อะไรเล
เลิศเลิศอยู่อังกฤษมานานไง
ใช่สำเนียงเป็นซีสัน
เออ
อ่ามีเอสด้วยนะเธอ
ได้
คล้ายๆวัดสัน
ว่าฟัน
คล้ายๆกัน
เฮ้ยแบบเจอดอกกุหลาบแบบนี้เราต้องแบบแต่งตัวเป็นเบลล่าเนาะ
เออเฮ้ยดูข้างใน
สระน้ำบ้านเรา
ใช่อยากลงไปเล่นตอนนี้ไหม
ไม่อะ
จะเป็นน้ำอุ่นนะ
อุ่นเหรอลองลองลองจับ
ลองโดดดิ
จืด
ไปดูด
อุ่นไหมก็
มันดีอ่ะ
ก็เออไม่ได้เย็นขนาดนั้น
ร้อนอยู่ ได้อยู่เอ้ยสวยนะได
สวย้จริง
เหมือนต่างประเทศเลยทุกคน
คือต้องไป
เหมือน
ใช่
เหมือน
ต่างประเทศ
ใช่
มาก
มาก
นี่คือเขาค้อนะ
แต่ที่นี่เป็นประเทศไทยนะ
ใช่คือต้องมาทุกคนต้องมา
เออสวยจริง
ไม่แวะเที่ยวแวะเยี่ยวก็ได้อย่างเงี้ยมาค่ะ
พูดเหี้ยอะไรวะ
เขาอึดอะไรเขาดีดอะไรงงนะ
เออ มันเป็นอะไรวะ
ว่าเขาต้มใส่กัญชาแน่นอนอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดินวนไปอีกทีนึง เราจะพาวนสามรอบนะคะ
ดูแต่ละดูเขาจะมีภาษาอังกฤษเนี่ย
โอ้
ใช่
Winter Garden นี่ก็คือสวนหน้าหนาวไง
อืมเนี่ย
เออ
เวทอะแปลว่าอะไร
West กับเอ
อ๋อ
กับ
อยู่ต่างประเทศมาไม่ใช่เหรอ
กี้
เวทแปลว่าอะไรอ่ะ
ฝั่งตะวันตกตะวันออก
อืม
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่
อ
รู้อะไรบ้าง
มี north ด้วย มี autumn เห็นไหมเนี่ย autumn
น่ะเห็นไหม
อ๋อทำอ๋อทำ
อ๋อทำ
autumn
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าใจยังแล้วเขาก็ปลูกพืชตามตามฤด
ฤดูตามอ๋อไปเราเข้าไปที่หน้าหนาวก่อน winter ก่อน
ู ตา เอ็ม เจ ก็มีสาระนะ
เออ
สาระเลว
ทำไมอ่ะ แล้วกูก็เห็นว่าต้นไม้ดอกไม้มันเหมือนกันหมด หน้าหนาวตรงไหนวะเหมือนกันทุกที่เลยดูดิใช่ไหมมันเหมือนกันทุกที่อ่ะ
ไม่ ไม่เหมือน
ไม่อะไรจะดู
ยิ้ม
เราดูสวน winter เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูสวน
วิน
อะไรวะร้อนมั่ง
มีสปริงก็มี
Hotter เดี๋ยวเราไปดู hotter กัน
summer
summer
มาดูดอกไม้ summer กันว่าดอกไม้ summer จะมีสีม่วงอีกไหม
เป็นสวนที่แบบเรียนไม่เก่ง
ทำไมอ่ะ
โดน summer ไง
อ๋อ
ห้ามเค
แห้งเลยกูแห้งมาก
นี่นะคะ summer
น่ะกูถามจริง summer กับ winter winter เนี่ยมันเดินทะลุกันได้ดู
Winter
ออกมาทำไม
ออกจากประตูทำไมกูเดินลัดมาก็ถึงแล้วเนี่ยแต่วิวมันสวยมากเลยนะดูวิวข้าง
ไปแบบ
ถ่ายรูปอะนะ
หลังดิ
เออสวยจริง
เนี่ยสวยมากตรงนู้นก็จะเป็นปราสาท
ถ้าไม่ถ่ายรูปก็ขอได้ถ่าย story
เออถ่ายรูปดีกว่า
เออ ไป
ตรงนั้นก็ปราสาท ตรงนี้ก็ปราสาทนะ
ปราสาทแล้ว
ปราสาทเสีย
ตอน ปราสาทเออ
เร็วหน่อย
โอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้มันเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆปะ
โอเค
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ปราสาทนะคะทุกคนคือจริงๆอ่ะที่เนี่ยมันมีปราสาทเยอะมากมันเป็นมุมถ่ายรูปด้วยแหละแล้วก็
ใช่ ทุกมุมเลยนะ
ใช่ทุกมุมเลยแล้วก็แบบภูเขาอะไรแบบเหมาะกับการมาอยู่มากๆเลยอ่ะ
ดูดิดูดิ ใช่
เฮ้ยมันต้องมาว่ะ
ต้องมาแล้วแหละ The Blue Sky นะคะทุกคน
ใช่แล้วพ็อปต้องเยอะนะทุกคน
เออเตรียมชุดมาเยอะๆเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยดูดิลมแรงมากทุกคน
เนี่ยเดินมาสักพักนี่เห็นไหมรถฟักทอง
เออดูดิดูดิคนแคระทั้งเจ็ดนี่นี่เออ
หรือเปล่าเราไว้
สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดทุกคนดูดิอุ้ยพี่มิลินคนหนึ่ง
ไม่ใช่
พี่เจนี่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 เฮ้ยอันเนี้ยคือโคตรสวยอะทุกคนนะถ่ายรูปดูดิ
ตรงนี้มันเขาเรียกว่าแบบซินเดอเรลล่าป้าตอนที่แบบรถเป็นฟักทองอะไรพวกนั้นน่ะ
จริงเหรอเขาไม่ค่อยดูอะ
ตัวดูอะไรบ้าง
สังทอง
เออ
<laughs> เป็นซีรีส์ป่ะสังทองอะ
เออมดเอ็กซ์เนี่ยเนาะ
เออ
นั่นแหละตรงนี้มุมสวย มากเลยนะ ต้องแบบ
ขึ้นได้ไหม
ได้ได้ได้ต้องใส่ชุดเจ้าหญิงมาโอ้ยอัลล่ะ
เออ <laughs>
เจมอะ
สวยจริงสวยจริงดูดิ
เฮ้ยตัวต้องเอารองเท้าเขาออกไปเว้ยมันจะได้แบบ
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นซินเดอเรลล่ารองเท้าหายไง
อ้าวเหรอ
เออ
ไม่รู้
โอ้ไม่ดูบ้างเลย
ไม่ได้ดู
เดี๋ยวเราจะไปตรงปราสาทนะคะ
ใช่ คือมันเป็นแค่ปราสาทใช่ไหมข้างในไม่ได้มีอะไรใช่ปะ
ไป คิดว่านะ
เดี๋ยวลองเข้าไปดูไหม
เออลองเข้าไปดูดีกว่าค่ะ
ไป
มาค่ะทุกคนเราเข้ามาข้างในก็จะเจอทหารนะคะ
<laughs> หุ่นยนต์เฮ้ยสวยเนาะ
สวัสดีค่ะ สวยมากเอาจริงๆสวยมาก
คือเขาเก็บทุกรายละเอียดเลยอะ
ใช่มันเป็น feel แบบบ้านเจ้าหญิงอะไรแบบนี้ในวังอ่ะ
เออใช่
เออข้างในมานะคะก็ไม่มีอะไรเลยค่ะมันเหมือนแบบมุมถ่ายรูปเฉย
อุ้ยแต่เขาสร้างมาเพื่อถ่ายรูปเนี่ยนะ จริงๆเป็นแบบร้านกาแฟอย่างเงี้ยได้เลยนะ
ๆได้ได้จริงๆนั่นร้านกาแฟอยู่ตรงนู้น
เออไกลนะคะ นี่ข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
ได้เหรอ
ไม่แม่เข้าไปดูข้างหน้านี่แหละ นี่นี่
จริงๆมันเป็นร้านกาแฟมาก่อน
เออว่ะเออมันมีแบบตู้เบเกอรี่
เออ ใช่ใช่นั่นแหละคืนนี้เราจะนอนที่นี่นะคะตรงปราสาทของเรานะ
<laughs> ใช่เหรอ
<laughs> ไม่อะไรไม่อะไร
ห้องพักเราอยู่ข้างบนนู่น
เออเรายังไม่เคยแบบให้ทุกคนดูห้องพักเลยอ่ะ
เออ เพราะว่าเรามาพักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้ววันนี้เราก็จะกลับไง
ใช่ ใช่
โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปดูห้องของเราเนาะ
โอเค โอเคทุกคนหลังจากที่เราเดินขึ้นมานะคะคือแบบมันไกลมาก
มันกว้างนั่นแหละเออไปถ่ายรูปมาเนาะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยมาดูบรรยากาศในห้อง
ใช่
คือจะบอกว่าห้องอ่ะ
อืม
เราไม่ได้แบบเตรียมอะไรกันเลยเพราะเราอยู่มาแล้วหนึ่งคืนไง
เออ ใช่มันรกมากเลยนะคะโอเค
ใช่ค่ะแล้วมาดูข้างในนะคะ คือมันรกจริงๆ เพราะว่าเราเป็นช่องที่แบบเรียวๆไง
ใช่เรียลิตี้มากเลยนะคะห้องแบบสไตล์เจ้าหญิงมาก
นี่ เออ ดูดิ
ชอบนี่
แล้วก็แบบมีระเบียงอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อ่ะให้ดูระเบียงก่อนนะคะข้างบนค่ะ
เอาเหรออ่ะ
อ่ะข้างล่างก็ได้
เออ
อ่ะโอเค
นี่โหลมเย็นมาก
ลมแรงมากค่ะทุกคน
โอ้โห โอ้โห ดูดิ
อ๋อ
ลมเย็นมากทุกคน
นี่
ดูดิคือข้างหลังก็จะเห็นแบบเป็นพวกตึกอย่างเงี้ย
เห็นไหมคะ พวกตึกเหรอตึกปราสาทเหมือนกัน
เออ ใช่ สวยมากอ่ะ
นี่ คือมันกว้างมากอ่ะกว้างแบบกว้างโคตรๆอ่ะ
เออ คือถ้าใครเคยมาจะรู้ว่าที่เนี่ยคือมันใหญ่จริงๆอ่ะ
ใช่กว้างมากใครเคยมาแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ
เออ ใช่ ไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่า ลมเย็นมาก
โอเค
เกือบ เกือบไปแล้วกระจกเกือบแตกเออ
เออ
แล้วก็ที่นอนก็คือ
นิ่มมากใช่ค่ะเออเออเออเก่งจริงเองเลยมากลับมาทางนี้ค่ะคุณ
ค่ะ แล้วพี่กวางก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วทุกคน
เออเอาเพลนไปดูพี่กวางหน่อยค่ะ
นี่นี่
โอ้โหแม่
แย่งซีนกูมากอ่ะ
โอ้เกิน
โอเค จะเป็นคลิป
ก็หลายวันมานี้เราก็ได้มาเที่ยวที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะคะคือสนุกมากทริปนี้ต้องขอบคุณพี่กวางนะคะ
ใช่ ใช่ เขาเป็นคนแบบออกค่าใช้จ่ายอะไรให้เนาะก็ขอบคุณนะคะทริปหน้าก็อยากจะไปอีก
ใช่ ใช่ค่ะไปอีกไปด้วยช่วยยี่สิบนะคะ
สโลแกนของช่องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าพี่กวางเขาถ่ายคลิปช่องเขาด้วยเนาะอืมมีเซอร์ไพรส์นิด
เออ idealist นะคะ เอ
อยากรู้ว่า
อ อยากรู้ก็ไปดู
สาเหตุที่ทำไม mj ถึงมาโผล่ที่นี่ได้เพราะอะไรเนาะ
ๆใช่อืม
ก็
ก็ไปติดตามดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ โอเค
ใช่
วันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย